สวัสดีครับ ญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ ไอ้ร้านนี้ก็ถูกหวย ถูกฮานอยครับ
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยแม่นบ่นี่แม่นบ่ ฮะ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้เขาไปใส่
ร้านนี้เขาจะกลับบ้านแล้วก็ถูกเลขฮานอยแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว
ว่าถูกกี่บาท
ก็ถูก
5 บาท
เท่าไหร่5 บาทใช่ไหม
ถูก5 บาทหรือถูกกี่บาท
ถูก5 บาท
ถูก 5 บาทกลับบ้านเลยไม่ขายครับร้านนี้ครับเก็บแล้วครับ นี่ <laughs> กลับบ้านแล้วครับเก็บของเมื่อเลยมันได้แล้วได้แล้วนะ5 บาทนี่มันได้จักบาทฮะ โอ้ 450บ่
400 โอ้400เอาคาแรงกันตามกับพ่อ
อ๋อ400กลับบ้านเลยครับนี่นี่
ท่าน
นี่ครับเอาพ้นละครับนี่ครับ <laughs> เอ้าเลขมันเลขมาแต่ใสอ่ะ
อาจารย์
ไหนไหนถามหน่อย เนี่ยเอาเลขมาแต่ใสเลขได้เลขหยัง
หลักกิโล
เขามาลงได้เมื่อตะกี้
เอา
อาจารย์หลักกิโล
บอกหน่อยเร็วๆ
เลขหลักไม่ใช่เลขมันออกอะไรนะ
ไอออก
มันออก
อะไรนะ
6
6 6 2 0
620 แต่อาจารย์ก็ได้ 420
4 2 0เลขหลักไม่ใช่เลขมันออกอะไรนะ
ไอออก
มันออก
อะไรนะ
6
6 6 2 0
620 แต่อาจารย์ก็ได้ 420
4 2 0
ไหนอาจารย์ลองบิดมาดูทางนี้หน่อย บิดมาดูทางนี้หน่อยครับ อาจารย์เห็นเป็นเลขอะไร เห็นเป็นเลขอะไร
420 37
420แล้วก็37
37
เลขหลักไม่ใช่เลขมันออกอะไรนะ
ไอออก
มันออก
อะไรนะ
6
6 6 2 0
620 แต่อาจารย์ก็ได้ 420
4 2 0เขาซื้อ2ตัวอันนี้ก็ถูก
ใช่แต่พวกนี้มันโลภมาก
ลบมากซื้อกี่ตัวกี่บาท
ซื้อ5 บาท3 ตัว5 บาท
5 บาท 5 บาทเลยไม่ถูกเลย3ตัว
ใช่ใช่โลภมาก
โลภมากไม่ซื้อ2 ตัวแหม
ใช่
เลยต้องขายต่อฮะร้านนี้ไม่ถูกหวยเลยต้องขายต่ออีกร้านหนึ่งข้างๆ ถูก5 บาทเก็บของขึ้นรถ กลับบ้านแล้วครับ นี่ฮะ
ถ้าถึง 20 บาทหยุดขายของ4
นี่
วัน
ถ้าถูก20 บาทกูไม่ขายแล้วหยุดยาวอาทิตย์หนึ่ง แค่5 บาทนี่เก็บของกลับบ้านแล้วครับ ขำๆเนอะคน
นางเอาไส้อะไรลูก
ลอกข้าวมาให้แต่แล้ว
โอ้ย
ก็ไม่ค้านี่ไม่เอาเยอะเนาะเอาแค่นี้พอ
โอ้ย เอาแค่เอาพอเล็กพอน้อย
อ๋ออย่าเอาเยอะเขาบอกว่า
ได้กำไรนิดๆหน่อยๆ
อย่าโลภมาก
อย่าโลภมาก
เอาแค่แบบโอ้โห
อ๋อนี่ขายเขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้เครปจากเครป
เกรสนะอันนี้ถูกเขาบอเมื่อกี้
จ้า มาบ่ทัน
มาบ่ท่านเลยบ่ถูกต้องขายต่อ
ขายต่อ
ถ้าถูก5 บาทก็คงจิมือบาทคือกัน
กลับคือกัน
5 บาทก็กลับคือกัน
กลับคือกันเนาะ
5 บาทนี่ซุมนี่บ่ทันร้านเคฟดอกสตาร์ทรถก่อน
นี่เลยเนาะได้สารรถไปเงื่อนแล้วไปบายเด้อพี่น้องแต่มืออื่นก็กัน
ร้านเคฟนี่สตาร์ทแล้วแล่นออกเลยเด้บ่ได้เก็บ
ถ้าถูก 20 บาทเนี่ยหยุดยาวเลยอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ฉลอง
จะรอ
ว้าวจัง
เอาเลยเอากลับบ้านแล้วครับเลยครับนี่มึงเลขทะเบียนเนี่ยเด้อเพื่อสิ มีบ่มีทะเบียนอีกว่าสิซื้อห้าน้อยแน่เนาะเอาบ่มีทะเบียนเนาะโอ้ เอากลับ
8339ทะเบียน
8339ทะเบียนไหน
เวโรดูน
8339บ่แน่ได้อาจจะซื้ออีกเด้ออาจจะถืออีกได้
ฮะ15
เอาละอันนี้ขำๆนะขำๆกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับเลยเป็นบ่เนี่ยกลับจริงๆเลยเป็นบ่เนี่ยกลับแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ขำๆกันนะครับสนุกสนานนะบริเวณฮะ
ร้านนี้เดียวครับ
ร้านนี้ก็ถูกบ่ ถูกว่าร้านนี้ ขายของอยู่เอา
ขายของอยู่เดี๋ยวแหละ
เอาแลกเงินก่อนร้านนี้ถูกแท้เตรียมตัวสิเก็บบ่บ่เนี่ยเดี๋ยวถามก่อน อ๋อบอกลง YouTube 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 บ่ได้ลงข่าว บ่ได้ลงข่าวลง YouTube อยู่นี่
5 บาทเอง
เนี่ย
ไม่ถูกก็ขายเฉาก๊วยอยู่นี่แหละ
อะไร
ไม่ถูกก็ขายเฉาก๊วยอยู่นี่
อันนี้บ่ถูกก็เลยไปขายเฉาก๊วยต่อ
จ้า
นะร้าน
อันก้อนเป็นยังจังอยู่ได้แต่เดี๋ยวนี้เป็นยังอยู่บ่ได้
ฮะ
แบบว่าให้ถูกคนเลย
เนาะบอกร้านนั้นเขาถูก5 บาทเขา
กลับบ้านเนาะ
กลับบักเก็บของขึ้นรถเมื่อบ้านเลยนะ ร้านนี้บ่ถูกก็เลยขายของต่อ
เดี๋ยว YouTube ออกในโทรศัพท์คอย
นี่ฮะ
สนามสยามอะไรนะสนมนิว
สนมนิวครับสนมนิววาไรตี้นะเบิ่งเอา อันนี้จดหวยบ่ล่ะเนี่ย
ฮะ แม่นแล้วครับ
จดลูกนี่
เช็คนี่
มันหลายโพดแม่ห้วยแม่จดให้เบิดเลยนะ
ดิฉันเซ็นลอตเตอรี่
บ่อ๋อ
โอ้ยเจ้าก็อย่าไทยแม่
เอาสิทายว่าเขียนตัวไหน
ฮะ
เขียนตัวไหนเอาเขียนเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
เอาได้เลขตัวไหน
เห็นจังสี่ไหม
อย่าง71
จักมันเป็นยังไงเห็นจังสี่เนี่ย
เอามีแค่นี้นะ
ครับตัวเดียวเนี่ย
เอาตัวเดียวก็ตัวเดียวได้จากไส
นี่แหละถ่ายรูปเมื่อวานจอมปลวกไง
อ๋อจอมปลวก
แมน
71บ่
ครับ
ต้องบุญเขาหัวเราะเดี๋ยวไปถามกันเลยเขาสิเก็บบ่ เอาคือยังบ่ทันกลับ มาเยาะเย้ยเขาบ่ <laughs> เตรียมตัวกลับอ้างว่าถูก5 บาทหากว่า
ค่ะถูก5
แม่นบ่
บาทแม่นจ้ะ
บ่เก็บร้านบ่เก็บร้านเมื่อบานคือเขาบ่
บ่เก็บบ่มีไผมาหับ
บ่เก็บ บ่มีไผมาหับก็มีคนมาหับกลับแล้ว
จ้ะ
เนาะ <laughs> ขายไปยังนี่ขายไปยัง
ขายลูกชิ้นนึ่งจ้าบาร์บีคิวย่าง
ขาย บาร์บีคิวย่าง
จ้า
ขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีอยู่จ้าซื้อสองรอบแล้ว
ฮะ
แต่จะขายที่คนไทยต้องเมาไปเบิดเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้ขายอยู่
หลักกิโล
หลักกิโลหลักกิโลจอมปลวกนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดที่มาขอโชคขอลาภใครหิวกะแวะมาซื้อ
จ้า
ได้เด้อครับร้านหยัง
ลูกชิ้นนึ่งน้องตังจ้า
ฮะ
ลูกชิ้นนึ่งน้องนับตัง
ลูกชิ้นนึ่ง
ค่ะ น้องตัง
น้องตัง
จ้า
อ๋อนั่งสตั้งสตั้งนี่บ่
จ้า
อ๋อโอเคครับ ถูกมื้อนี้ถูกหวยฮานอย
5 บาท
อาวานนี่ยิ้มกันว่าซั่นแต่อีกร้านหนึงเขาไปแล้วครับ เขาเตรียมขึ้นเนี่ยเตรียมสิกลับแล้วครับถ้าแม่นว่าเพิ่นว่าถ้าแม่นว่ามีคนหับนี่ก็สิกลับคือกันแหละครับร้านนั้นก็บ่ได้เยาะเย้ยนะครับบ่ถูกก็เลยขายต่อเนาะ <laughs> อ่ะเออคือเยอะก็ขายต่อเนาะเออท่านี้ก็
ทายแล้วคุณน้ำ
อ๋อถามเธอละคนสองคนน่ะเนาะ
จ้าพอแล้ว
ถือตัวไหน20นั่นบ่
20
ได้มาได้ใส่
มาจาก
เลขของ
ลงเมื่อกี้นะได้เอา
บุกสวงเออไม่ใช่ไม่ใช่งั้นก็หลังทรง
จ้า จ้า
หลังทรงกลับแล้วบ่นั่น
ค่ะไม่ถูกกลับแล้วค่ะ
มาถูกกับกลับแล้วนะอ้าวโชคดีครับ มืออื่นมันหมานกันสัน <laughs> เอามวนมวนๆกันนะครับมวนมวนๆบอมาคุยกันแถวนี้แหละครับเพิ่นถูกหวยฮานอยครับถูกหวยฮานอย ยังมีลอตเตอรี่น้ำมันบ่น่ะไหนเลขตัวไหนเดี๋ยวนะปั๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสกันปึ๊บโอเคเลขยังนี่420เอ้า420มันก็เลขอันนี้นั่นว่า เลขเมื่อกี้นี่ว่า
ครับ
อ๋อซื้อเลยซื้อฮานอยทิ้งไว้เลย
ครับ
หมานจ่อย
ครับแล้ว
กลับเฮือนจ่อย สตาร์ทรถโอ้โชคดีพรุ่งนี้รวยๆอีกเด้อ
ครับ
หมานหมานเอาสาธุสาธุหมาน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 รวยๆกันนะครับบ่ไปแล้วหาแต่แม่ค้าเลยล่ะครับเนี่ยหาแต่แม่ค้ามืออื่นมืออื่นก้าวว่าซื้อตัวใดบัดนี่
โอ้ไม่ขายหมด
นะ บ่รู้เลย เอา 10 บาท เอาขายเพิ่นน่ะ ขายของนะ ขายของ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ก็เป็นคลิปแบบสนุกสนานเฮฮา คนที่ถูกหวย แม่ค้าแม่ขายที่ขายของบริเวณหลักกิโลจอมปลวกนะครับ แล้วก็มีแม่ค้า มีร่าง วันนี้มันมีร่างทรงเข้ามาให้หวยเป็น 420 แล้วก็ด้านล่างจะเป็น 37 หลังจากที่ร่างทรงมาจากที่บุรีรัมย์ให้แล้วก็มีแม่ค้าแถวนี้แหละครับ สี่ห้าแผงเนี่ย ซื้อหวยฮานอย ถูกและก็ไม่ถูก บางคนซื้อที่ถูกเนี่ย ซื้อสามตัวโลภมากเนาะ โลภมากอยากถูกสามตัวนะ ไปซื้อ 420 มันผัดออก 640 <laughs> บางคนซื้อสองตัวก็ถูกนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณญาติธรรมสนมนิวส์และท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ครับ บรรยากาศของแม่ค้าหม้อค้าขายแถวนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ขำๆ แล้วก็สนุกสนานเฮฮา ให้คลายเครียดกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ